สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหลังจากที่กิกกี้กลับจากที่ทำงานนะคะ กิจกรรมแรกเลยค่ะที่ต้องดูแลก็คือน้องนกค่ะน้องนกนะคะที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านก็มีหลากหลายชนิดค่ะ แต่วันนี้กิกกี้จะมาโฟกัสที่น้องนกเลิฟเบิร์ดค่ะ นกเลิฟเบิร์ดก็เป็น น้องนกที่มีสีสันที่สวยงามนะคะ ที่บ้านก็เลี้ยงทั้งแบบมีขอบตาแล้วก็แบบไม่ขอบตาค่ะ แต่วันนี้นะคะกิกกี้จะมาจับน้องนกนะคะ เข้าไปในกรงเพื่อให้น้องนกเข้าคู่กันนะคะ ซึ่งก่อนที่จะจับน้องนกเข้าคู่กันเนี่ยกิกกี้ก็ต้องเช็คก่อนนะคะว่าเพศผู้หรือเพศเมียนะคะ เพื่อที่จะเอาเข้ามาไว้ในกรงเดียวกันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยกิกกี้จะใช้วิธีการจับคู่ด้วยการปล่อยน้องนกนะคะ ไปรวมในกรงรวมใหญ่ค่ะ ให้เลือกคู่แล้วเราค่อยจับแยกนะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้นะคะกิกกี้ไม่สามารถที่จะไปจับในกรงรวมใหญ่ได้ แต่เนื่องจากว่าปัญหาที่เจอวันนี้ก็คือน้องนกกลุ่มนี้นะคะ ไม่มีคู่ค่ะ ซึ่งอยู่ในวัยที่พร้อมจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะ อายุมากกว่า 1 ปีเนี่ยถือว่าเริ่มจะสามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้การจับคู่น้องนกก็ใช้วิธีการจับตะเกียบนะคะ จับตะเกียบเช็คเพศของน้องนกค่ะ ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียค่ะ ซึ่งตอนนี้กิกกี้ก็จะสังเกตนะคะว่าพฤติกรรมของน้องนก2ตัวนี้จะไล่จิกกันหรือว่าจะอยู่ด้วยกันได้นะคะ หากน้องนกไม่มีการไล่จิกกันแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าน้องนกก็จะสามารถเข้าคู่กัน แล้วก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นกเลิฟเบิร์ดเพื่อผลิตลูกนกให้กับเราได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ กิจกรรมการดูแลน้องนกนะคะ กรณีที่น้องนกเข้าคู่กันเนี่ย เราจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับน้องนก ไม่ว่าจะเป็นรังนกหรือว่า สิ่งที่จะกระตุ้นให้น้องนกเข้าคู่ หรือว่าเข้ารังได้เร็วนะคะ ที่บ้านกิกกี้ก็ใช้วิธีการหาหญ้าค่ะ ปกติจะใช้หญ้าขนนะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้ไม่ได้ไปท้องทุ่งนานะคะ ก็เลยใช้หญ้าที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนี่แหละค่ะ เอามาให้น้องนกนะคะ เพื่อให้น้องนกของเราเอาไปทำรังค่ะ ส่วนอาหารที่เราใช้นะคะ ตอนนี้เมล็ดมิลเลตที่เป็นสีขาว หรือว่าเมล็ดมิลเลตที่เป็นสีผสมเนี่ยขาดตลาดค่ะ กิกกี้จึงใช้อาหารที่เป็นเมล็ดของนกเขาทดแทนไปก่อนนะคะ ผสมกับ เมล็ดดอกทานตะวันนะคะ ก็จะทำให้น้องนกของเรานะคะ ได้รับอาหารแล้วก็เป็นอาหารของน้องนกอยู่แล้วนะคะ เมล็ดทานตะวันกับเมล็ดมิลเลตค่ะ 2 อย่างนี้แหละค่ะทุกคน ส่วนน้ำนะคะเราก็ให้ปกติค่ะ ซึ่งแตกต่างจากน้องนกหงส์หยกนะคะ น้องนกหงส์หยกเนี่ยนะคะ เราจะไม่มีเมล็ดทานตะวันค่ะ เราจะใช้เมล็ดมิลเลตอย่างเดียว หรือว่าผสมกับข้าวเปลือกนะคะ ซึ่งกรณีที่น้องนกยังตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ
ต้องผสมข้าว
ก็ไม่เปลือกนะคะ ใส่ในอาหารน้องนกค่ะ เพราะว่าน้องนกตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เผื่อบางครั้งเนี่ยอาจจะไปจิกกินข้าวเปลือกก็อาจจะทำให้ข้าวเปลือกนี่ติดคอ อาจจะทำให้น้องนกของเราตายได้นะคะ ดังนั้นต้องเช็คน้องนกให้ดีๆค่ะว่ารังไหนกรงไหนมีลูกนกตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องให้เฉพาะเมล็ดมิลเลตกับน้ำเพียงพอค่ะ ส่วนอาหารเสริมอย่างอื่นนะคะ ก็ใช้ข้าวโพดหรือ กะเพรานะคะ สลับกันไปนะคะ อาจจะสัปดาห์ละ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งนะคะ ซึ่งอาหารกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นอาหารเสริม แต่ว่าอาหารหลักอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือกระดองปลาหมึกหรือเปลือกไข่ต้มค่ะ กระดองปลาหมึกหรือเปลือกไข่เนี่ยนะคะ ก็มีความสำคัญต่อน้องนกอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องนกตัวเล็กๆ น้องนกที่โตแล้ว หรือว่านกที่กำลังตั้งท้องนกกำลังเลี้ยงลูกตัวเล็กๆนะคะ ก็ถือว่าต้องใส่ใจเรื่องอาหารน้องนกนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ กระดองปลาหมึกหรือจะให้ เปลือกไข่ที่ต้มแล้วนะคะ อาจจะบดให้น้องนกก็จะทำให้น้องนกของเราแข็งแรงค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ คลิปต่อไปนะคะ กิกกี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับราคาของน้องนกเลิฟเบิร์ด ขอบอกเลยค่ะว่าสีสวยสีสูงนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบขอบตาแล้วก็แบบไม่ขอบตาค่ะ กิกกี้ก็จะมาอัปเดตทั้งราคานกหงส์หยกแล้วก็น้องนกเลิฟเบิร์ดนะคะ อย่าลืมติดตามดูคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ลาทุกคนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ